มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็น่ากลัวเห็นแล้วก็ขนลุกแทนเหมือนกัน
ยังไงคะ
ชาวบ้านที่ระยองเขาบอกว่าคือมีอาการคันอ่ะที่ตาปุ๊บคันๆแล้วก็เจ็บๆแถวๆรอบดวงตา
คันที่ตาเหรอ? เออ
ก็เลยเกาๆคันๆแบบนี้แล้วจู่ๆมันมีอะไรออกมา
จากตาเราอะนะ
จากตาชอนชัยออกมา
เฮ้ย
ภาพหน่อยเนี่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 ยยาวเฟ้ยเลยดูดิ
ยาวมากด้วย
ถ่ายไว้ให้หมอเบิ่ง
เมืองว่าแล้วที่มันไปขดอยู่ตรงใต้ตา
อืมนี่แหละ
เห็นไหมอ่ะเห็นไหม
อุ๊ยมันยาวนะ แล้วมันแบบมันรวมกันเป็นก้อน ถ้าแบบว่าแบบ แบบหมายถึงถ้ายืดออกมา มันต้องยาวมาก ๆ
เออมันขดขดอยู่มันขดขดอยู่
ถ้าจะบอกว่ามันออกมาเนี่ย ปกติพวกเจออะไรแปลกปลอมอะก็โอเคเข้าใจได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันออกมาจากตาได้ด้วยเหรอ?
ก็นั่นน่ะดิปกติเราเคยเป็นอาจจะเคยเป็นตากุ้งยิง
เออ
ตอนนั้นเวลาไปหาหมอก็อาจจะต้องเจาะเจาะหนองใช่ไหม
เออ
ที่อักเสบเนี่ยออกมาอันนี้พอเข้าใจได้แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนแบบตัวเป็น
เฮ้ยขนลุกพยาธิเหรอ?
เส้นใสๆอ่ะเขาบอกเป็นพยาธิชนิดหนึ่งลักษณะเป็นเส้นสีขาวสายยาวห้าเซนติเมตรนะ
อืม อืม
ห้าเซนติเมตรชัยออกมาจากใต้ตาผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
อยู่ที่ระยองฮะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร ณัฐพัฒน์รัตนพิทูลที่ปรึกษาศูนย์วิจัยโรคปรสิตสำนักวิชาแพทย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเล่าว่าปลายปีที่แล้วผู้ป่วยเนี่ยโทรศัพท์มาปรึกษาถึงอาการคันผู้ป่วยบอกคัน
ค่ะ
คันคันเจ็บๆแถวดวงตาก็เลยแนะนำให้ไปตรวจกับแพทย์ในพื้นที่วินิจฉัยว่าเป็นพยาธิตัวจี๊ด
เฮ้ย อืม
คือพยาธิตัวจี๊ดได้ยาถ่ายพยาธิไปกินแต่อาการไม่ดีขึ้นตอนนั้นที่เธอบอกว่าได้วินิจฉัยไปใช่ป่ะ
อืม
กระทั่งต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาผู้ป่วยโทรศัพท์กลับมาปรึกษาอีกว่าอาจารย์หมออาการปวดเนี่ยมันย้ายจากรอบดวงตามาอยู่ใต้ตาทำไงอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็มีอาการเป็นตุ่มบวมแดงด้วยอย่างที่เราดูภาพดิ
อืมอืม
ตุ่มบวมแดงอักเสบขนาดหนึ่งเซนคล้ายๆสิวเหมือนกันเนาะแต่มันคงจะคันๆนะปุ๊ก
อุ๊ย ขนลุกอะ
อืมก็เลยแนะนำให้ไปโรงพยาบาลแพทย์ก็เจาะเลือดตรวจพบว่าไม่ผิดปกตินะ
อืม
ก็ได้รับยาถ่ายพยาธิมากินอีก
ค่ะ
โอ้ดูดิเขาเป็นตั้งแต่ตอนไหนอะตั้งแต่มีนาคมเหรอ
อืม
ตั้งนานนะดูดิกระทั่งสองเมษายนที่ผ่านมาบริเวณที่บวมเนี่ยมันกลายเป็นแผลครับคุณผู้ชมแล้วก็มีพยาธิชัยออกมาผู้ป่วยก็เลยถ่ายคลิปส่งมาให้ปรากฏว่าเป็นภาพพยาธิชนิดหนึ่ง
อืม
อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงอาจารย์หมอเล่าหน่อยฮะ
เป็นกลุ่มเดียวกันกับพยาธิที่เรียกว่าหนอนหัวใจสุนัขครับ ชื่อชื่อมันก็คือ Dirofilaria repens ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพยาธิเหล่านี้เนี่ยมันก็จะ อยู่ที่ กับพวกหมาแมวนะครับอยู่ในกับพวกหมาแมวพวกสัตว์ป่า ครับซึ่งการติดต่อเนี่ยก็คือการที่ยุงยุงทั่วไปนี่แหละนะครับไปกัดหมา ที่ที่เป็นที่มีเชื้อนะครับดูดเลือดมาปุ๊บเชื้อมันก็จะอยู่กับยุง ทีนี้ก็ ถ้ายุงที่มีเชื้อเนี่ยไปกัดคนหรือกัดหมาเนี่ย ถ้าไปอยู่กับหมากับแมวเนี่ยมันก็จะเจริญเติบโตได้ แต่ว่าถ้ากับคนเราเนี่ยมันก็จะเติบโตไม่ได้เพราะว่า เราเนี่ยถือเป็น host โดยบังเอิญครับ
โอ
อืม พยายามฟังอยู่เพราะตอนแรกที่บอกว่าถ้าเป็นพยาธิหนอนหัวใจอะเราก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นหนอนที่พยาธิที่จะเจอในสัตว์นี่ที่เราจะต้องพาสุนัขอะไรเงี้ยไปฉีดยากันพยาธิหนอนหัวใจเพราะว่ามันติดง่ายตรงที่มันมีพาหะเป็นยุง
้ อ่า อืม
ถ้ายุงไปกัดแล้วก็มากัดหมาก็จะทำให้หมาติดแต่ว่าอันนี้พอมากัดคนอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่
อืมอืม
host ที่ถูกต้องมันเลยอาจจะไม่ได้แบบไปเจริญเติบโตอยู่ในร่างกายเราแต่พออาจจะมากัดตรงแถวแถวตาแถวแถวแก้มอะไรอย่างเงี้ยหรอเราก็เลยไปฝังตัวอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วมันอยู่ได้เหรอแบบเนี้ยปกติมันติดจากเราติดจากสัตว์ที่เราเลี้ยงไหมหมาแมวมาเนี่ย
คือต้องติดจากยุงเหมือนยุงที่ไปกัดหมาที่มีเชื้อแล้วมากัดเราอาจจะทำให้แบบมีมีมีไข่มีอะไรก็แล้วแต่มามามาอยู่กับที่เราได้อะไรอย่างเงี้ย
ติดจากยุง อ๋อ เออเออเออ แต่ว่าตัวคนนี่ก็เหมือนที่อาจารย์อธิบายว่าคือมันอาจจะไม่ใช่
ไม่ใช่ host ที่ถูกต้องของของของการติดเชื้อนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หมายถึงว่าเขาอาจจะไม่ได้เจริญเติบโตแบบนี้ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเหรอ
อืมเพราะจริงๆถ้าพี่มันชื่อพยาธิหนอนหัวใจเพราะว่าพอไปกัดหมาใช่ไหมมันจะต้องเข้าไปอยู่พยาธิเนี้ยมันจะไปอยู่ที่หัวใจเลย
อ๋อ
เออก็ยังแปลกอยู่เอ๊ะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ครับ นี่นี่ส่วนการรักษาหลักๆเนี่ยอาจารย์หมอบอกว่าการผ่าตัดนำก้อนพยาธิออก
ค่ะ
การป้องกันเน้นการควบคุมยุงแล้วก็ให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยกินยาป้องกันพยาธิหนอนหัวใจเป็นประจำอย่างที่ปุ๊กบอกเลย
อืมอืม
แล้วก็โรคชนิดนี้พบน้อยมากในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ส่วนผู้ป่วยรายนี้อยู่ระหว่างเข้ารับการรักษาจากแพทย์ในพื้นที่เพื่อผ่านำพยาธิหนอนหัวใจออกมาจากร่างกาย
อืม ขนลุกเลยเนอะว่าแบบอันนี้มันก็เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลระมัดระวังเรื่องพวกนี้ให้ดีๆด้วยนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ